You are listening to Rhythm Podcast. Just feel the rhythm of your life.
สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ อยู่กับรายการ Rhythm Podcast นะครับ Shuffle Talk คุยทุกเรื่องที่อยากคุย ก็วันนี้ผมจิมมี่อีกแล้วก็วันนี้จะมาคุยกับน้องเอิงครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ โอเค
สวัสดีครับผมเอิงครับผม
นี่คุยกันรอบที่เท่าไหร่จำได้ไหม
เอ้ยรอบที่สองดิ
เออสองรอบแรก Nintendo เนาะ
ใช่ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง หนังอีกแล้ว Rhythm มีแต่หนัง แล้วก็เป็น F1 อีกแล้ว อาจัด
สุดยอด
อุ๊ยจะบอกว่า Rhythm อะทำ F1 ก็บ่อยอยู่นะ
อ่าใช่ครับ
เออ
ตัวคลิปที่เพิ่งตัดไปผมก็ตัดเองตัว F1
ใช่ นี่ไปดูกันได้ที่ช่องต๊อกต๊อก ต้องพูดต๊อกต๊อกเนาะเออพอดีเห็นว่าแบบ หนัง F1 เข้าเนาะแล้วเราสองคนแล้วก็น้องๆในออฟฟิศอีกสองก็ จองตั๋วไปดูกันแบบ Day one เลย
ใช่ Day one เลยครับ
อ่านั่นแหละเราก็เลยจะมารีวิวเรื่อง F1 กันซึ่ง F1 อ่ะเป็นเรื่องที่พี่แบบ รอนานมากคือพี่อยากดู F1 ตั้งแต่ โห ตั้งแต่โหถ้านับ Drive to Survive อะก็ประมาณซีซั่น2อะ
ตอนมันออกใหม่ๆเลยอะพี่
ใช่ตอนมันออกใหม่ๆเราก็แบบพอเห็นข่าวว่า Brad Pitt จะมาเล่นหรือแบบจะสร้างก็แบบตั้งตารอมาก
อืม
จนแบบพอได้ดู Day One เท่านั้นแหละสมการรอคอยสุด
โอ้โหขนาดผมแบบเพิ่งมารู้จัก F1 ได้ไม่นานประมาณแบบ2-3 เดือนนะแบบโอ้โห
ๆอืม
หนังนี่มันสุดยอดจริงๆนะ
อ่าเนี่ยถามคนที่แบบเพิ่งตาม F1 มาก่อนเนาะก่อนที่จะมาดูหนัง
ผมก็ดูผ่านๆแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ติดใจชอบอะไรมากเพิ่งมาแบบศึกษาจริงๆเมื่อแบบเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าแล้วพอได้ดู
อืม
F1 The Movie เป็นไงมั่ง
โอ้โหคือแบบพอเรารู้จักเบื้องหลังรู้จักนักแข่งอะไรเงี้ยผมว่ายิ่งว่ามันยิ่งอินนะ
อืม
แล้วหนังคือไม่ได้ขายยากขนาดนั้นครับไม่ได้แบบยึดติดกับแฟนมากยังมีความเป็นหนังแอคชั่นที่มีความตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลา
ใช่ๆก็เดี๋ยวจะมาแบบเจาะเล่าทีละประเด็นเนาะคือ F1 อ่ะก็เป็น จะเรียกว่าเป็นหนัง จะเรียกว่าไงอ่ะไม่เชิงชีวประวัติแต่เป็นแบบสร้างตัวละครสมมุติขึ้นมาไม่ได้เป็น สารคดีเนาะเป็นเรื่องเล่าของแบบตำนานนักแข่งรถมืออาชีพอย่างที่ชื่อซอนนี่เฮ
จอห์นนี่เฮยิส
เออเป็นแบบอดีตนักแข่งดาวรุ่งนะที่ต้องแบบกลับมาสู่วงการ F1 อีกทางเพื
<laughs> อืม่
อช่วยทีมเอเปกที่เป็นแบบเป็นทีมรองบอลอะไม่เคย
ใช่ครับ
ชนะมาก่อนแล้วก็ต้องผลักดันรุ่นน้องที่อยู่ในทีมด้วย
อืม
อืมเอาประเด็นแรกมาก่อนเรื่อง หนังแม่งเป็นแบบสูตรสำเร็จมากๆคือผู้กำกับเดียวกับ
อืม
Top Gun Maverick เนาะเราก็จะเห็นลายเส้นแบบที่ชัดเจนเรื่องแบบเรื่องมุมกล้องเรื่อง
ใช่ อืม
เนื้อเรื่องเดี๋ยวเจาะที่เนื้อเรื่องกันก่อนเป็นไงมั่งกับ
สำหรับผมเนี่ย
เนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องอ่ะไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ก็ยังพอมีปมให้เราต้องคิดตามเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้ดูถูกคนดูขนาดที่ว่าเรามานั่งเล่าให้คนดูฟัง
อืม อืม
ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นเสน่ห์ของหนังแอคชั่นที่ไม่ได้ตื้นเขินจนเกินไป
อืมพี่ก็ว่าอย่างนั้นคือพล็อตมันแบบ ถ้าใครดูหนังเยอะๆอ่ะหรือแบบดูหนังยุค90อะไรแบบเนี้ยคือพล็อตแม่งเดาทางง่ายมาก
อืม ใช่ มันคือสูตรสำเร็จความมันเลยมีการเสียสละเกิดจุด
เออ
peak แล้วก็มีการดึง down แล้วก็กลับมา
ใช่
peak จนจบ
เออ
ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จจริง
พระเอกแบบเป็นแบบ loser ล้มเหลวมาก่อนแล้วก็ต้องมาแบบต้องมาเจอสถานการณ์หนึ่งจนแบบผลักดันตัวเองขึ้นมาได้แล้วก็ผลักดันคนอื่นด้วย
ๆ <laughs> ใช่ใช่ ใช่ ใช่พอมันเริ่มจากการ loser เนี่ยมันจะทำให้คนดูยิ่งอยากเอาใจช่วยเข้าไปอีก
ใช่ใช่แล้วพี่ว่าทำได้ดีนะคือเคยดู
ครับ
Top Gun ไหม
เคยดูครับเคยดู
นั่นแหละพี่ว่ามันเป็นแบบลายเส้นเดียวกับ Top Gun แบบเป๊ะๆเลยอ่ะ
อืมใช่ใช่พระเอกเท่
อืม ซึ่งสำหรับพี่พี่มองว่ามันยัง work อยู่อ่ะถ้าแบบ ถ้าตั้งใจทำแล้วก็ทำแบบไม่ดูถูกคนดู
ใช่ถ้าทำไม่ดูถูกคนดูแล้วก็ยังพยายามใส่ประเด็นที่ยังดูน่าสนใจไม่ได้ดูแล้วน่าเบื่อจนเกินไปมันก็ยังโอเค
อืม คือพี่ว่าเขาแบบเขารู้ตัวเองอะว่าแบบกูจะทำแบบเดิมอะแต่ก็ทำให้มันดีไปเลยทำให้มันดีขึ้น
อืม อืม ขายจุดเด่นขาย character ขายความเท่ขายความเป็นชายอะไรก็ว่าไป
ถูก
อืม
นั่นแหละแล้วก็ มาพูดถึงความยาวของหนังดีกว่า2 ชั่วโมงครึ่งเนาะ
แต่
สำหรับเอิงเอิงรู้สึกไง
ผมไม่รู้สึกว่าเป็น2 ชั่วโมงครึ่งเลยคือสำหรับผมคือดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บแข่ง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 อ้าวจบแล้ว
เออมันแบบ
แต่มันอิ่มมากนะ
มันไม่มีช่วงที่เราให้พักหายใจเลยอะ
ใช่ เออใช่ครับใช่
เออ มันแบบเหมือนมันรันต่อเนื่องไปเรื่อยๆอะมันไม่มีจังหวะที่แบบเรารู้สึกว่ามันยืดเยื้อหรือเอื่อยๆเนาะ อืม มาถึงประเด็นสำคัญเลยพี่เห็นแบบหลายคอมเมนต์ที่แบบในโซเชียลเนาะก็ถามว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยดู F1 มาก่อนเราจะ ดูเรื่องนี้รู้เรื่องไหมหรือแบบดูแล้วสนุกหรือเปล่า
อืม ผมเนี่ยไปได้ดูนั่งดูกับเพื่อนอีก2คนที่เราไปกับพี่จิมมี่4คนใช่ไหมอีก 2คนเขาไม่รู้จัก
อืม
F1 เลย
อืม
ไม่รู้จักอะไรทั้งนั้นแต่คือเข้าไปอ่ะเขาไปเสพเสียงไปเสพภาพไปเสพเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องแต่งที่เขาแต่งขึ้นมาให้เนี่ย
อืม
มันก็ยังสนุกในแบบของคนที่ไม่รู้เรื่อง F1 เหมือนกัน คือมันจะอาจจะไม่เท่าคนที่รู้แต่ประวัติและเห็นนักแข่งที่เราชอบอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม
เรื่องมันไม่ได้โฟกัสตรงนั้น
อ่า
เรื่องมันมีเรื่องของตัวเองมีความน่าสนใจของตัวเองทำให้รู้สึกว่ามันยังดึงคนเข้ามาดู F1 ใหม่ๆได้โดยที่ไม่ต้องรู้เรื่อง
อืมพี่ว่า หนังเรื่องเนี้ยทำได้ดีนะหมายถึงแบบ ไม่ได้ยัดศัพท์เทคนิคหรือแบบกฎการแข่งขันที่มันแบบ แน่นจนเกินไปอ่ะเหมือนมันทำให้แบบคนทั่วไปก็ดูได้แล้วก็สามารถเปิดประตูให้แบบ
ใช่
คนที่ไม่เคยดูมาก่อนก็ดูแบบ F1 ได้แบบสนุกมากขึ้น
อืม ใช่แล้วก็ช่วงอธิบายเขาไม่ได้อธิบายยืดยาวจนน่ารำคาญเขาใส่ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดให้รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนจะเข้าใจแล้วพอแล้ว
อืม
เขาไม่ต้องการมาก
ใช่ๆเหมือนระหว่างทางเขาก็จะพยายามหยอด
อ่า
ศัพท์เทคนิคหรือแบบกฎของ F1 แบบคร่าวๆเนาะ
เหมือนเขาพยายามให้เราเข้าใจสถานการณ์ตรงนั้นสักนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะ
อืม ใช
<chuckles> ประมาณนั้น
่ๆอากลับมาที่ในฐานะที่พี่แบบดู F1 มานานอะ คือมันก็จะมีคน มองสองมุมเนาะในมุมพี่อะพี่มองว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันสมจริงหรือไม่สมจริงอะพี่รู้สึกว่ามันแบบ
อืม
มันดูแล้วอินกว่าเดิมด้วยซ้ำอะ
ใช่มันไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันสมจริงจนน่าเบื่อหรือว่ามันเวอร์จนแบบโอ๊ยหนังซูเปอร์ฮีโร่ป่ะเนี่ย
อืม อืม
มันรู้สึก เนี่ยคือหนังแอคชั่น
เออหรือใครที่แบบ
เอออารมณ์แบบนั้น
ดู F1 เป็นแบบเป็นแฟนเดนตายที่แบบรู้เทคนิคของรถขนาดนั้นนะก็อาจจะแบบ อาจจะหงุดหงิดนิดหน่อยเนาะเพราะว่า
อ๋อใช่ใช่อันนี้จริงครับ
เบื้องหลังจริงๆแล้วอ่ะรถ F1 ที่เราเห็นในหนังของตัวละครอ่ะมันเป็นรถที่ดัดแปลงจากรถ F2
โอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้
ก็คือเขาเอามาโมใหม่ด้วยแบบด้วยงบด้วยแหละ แต่ว่าในมุมของคนที่ดู
อืม
F1 บ่อยๆอ่ะก็จะดูออกว่าอันเนี้ยคือรถ F2 นะ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
หรือแบบสับกับกฎอะไรบางอย่างที่
อาจจะ
มันอาจจะดูไม่ได้สมเหตุสมผล
อาจจะดูบิดเบือนไปนิดนึง
เออแต่พี่ว่ามันเป็นเพื่อความสนุกของหนังมากกว่า
รู้สึกแปลกๆใช่ ก็จะมีหลายครั้งนะครับที่ FIA เขาออกกฎมาแบบ ให้มันเหมาะกับสถานการณ์ตอนนั้นมันก็มี
อืม คือมัน
เกิดขึ้นจริงอยู่
คือกฎ F1 ถ้าแบบเอามาดูจริงๆค่อนข้างยิบย่อยเยอะมากอะ
อืมใช่แล้วมันแตกแบบ หักได้หักได้ตลอด
เออ แล้วถ้าจะเอาเป๊ะจริงๆซอนนี่เฮจริงๆก็แข่งไม่ได้นะเพราะว่า
ไม่น่าได้แข่ง
ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า super license
อืม
หรือแบบใบอนุญาตในการแข่ง F1 อ่ะ
ใช่อันนี้คือแบบมาแล้วนั่งเลย
นั่นแหละ ใช่ใครที่จะดูอาจจะต้องถอดหมวกออกสักหน่อยเนาะเพื่อความสนุก
<chuckles> อ่า
มาพูดถึงไฮไลท์ดีกว่าเรื่องงาน production
<chuckles>
นี่สุดยอดมากคือเราสองคนแล้วก็ไม่ดิสี่คนเนาะก็
ใช่ใช่
ดูเวอร์ชัน
ทำงาน
IMAX ด้วย
อื้อหือ
ซึ่งตอนพี่บอกเอิงอ่ะพี่ request เลยว่าต้อง IMAX เท่านั้น
ผมว่าก็พอได้ยินว่า IMAX ปุ๊บตาวาวเลย
ใช่
ว่าแบบไอ้เรื่องนี้มันถ่ายด้วย IMAX เลยนะ
ใช่แล้วถ่ายด้วย IMAX ทั้งเรื่องสเกลแบบเต็มจอทั้งเรื่อง
ใช่ อืม
ซึ่งพี่ว่าก็สมการ คุ้มค่ากับการดู IMAX เพราะอย่าง Top Gun ก็เป็น IMAX เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ production แบบ ค่อนข้างดีมากทั้งแบบ
ใช่
การวางกล้องหรือแบบมุมกล้องอะไรพวกนี้
ไอ้พวกมุมกล้องหรืออะไรพวกเนี้ยผมอาจจะไม่ติดมากแต่เรื่องเสียงคือผมอะ
อืม เออเสียงแบบ
ไปดูมาสองรอบ
อ่า
ไปดูโรงธรรมดาแล้วก็โรง IMAX และที่ผม สัมผัสได้แตกต่างกันจริงๆเนี่ยคือเรื่องเสียงเนี่ยโอ้โหต่างกันมาก
อืม
โรง IMAX คือเสียงแบบ ขนลุกเลย
กระหึ่มใช่ ส่วนจอก็ถ้าเทียบ พี่อะเป็นคนมองสัดส่วนออกเนาะคือถ้า
<laughs> อ๋ออืม
แยกระหว่าง IMAX กับจอหนังอะพี่มองว่าสัดส่วน หายไปเยอะแต่
อืม
ว่ามันไม่ได้เยอะจนแบบ มันจับสังเกตได้ขนาดนั้นคือคุณดูลงปกติก็ได้อะไรอย่างนี้
อืม อืม
พี่ว่าก็สนุกแต่ว่า IMAX ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบถ้าใครไม่เคยดูอะอยากให้ไปลองกับเรื่องนี้
อันนี้รับประกันครับว่าแตกต่างแน่นอน
ถูกต้องแล้วก็เจาะเรื่อง production อีกหน่อยคือกล้องอ่ะเหมือน collab กับ Apple ด้วยคือ Apple อ่ะเป็นคน ออกทุนสร้างเรื่องนี้เอง
อืม
ก็คือ Warner Brothers อ่ะได้สิทธิ์จัดจำหน่ายในโรง แล้วก็ Apple ออกทุนในการสร้างโดยมีลูวิสแฮมิลตันเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
อืม อ๋อเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้ลูวิสอะนะ
ใช่ใช่ ซึ่ง ตอนนั้นอ่ะลูวิสอยู่ Mercedes ด้วยเนาะแต่ในหนังยังอยู่ซึ่งปัจจุบัน
ใช่ในหนังก็ยังอยู่นะ <laughs> ในหนังยังอยู่
แฮมิลตันอยู่เฟอร์รารี่ เออซึ่งในเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นช่วงฤดูกาล2023 กับ24เนาะ
ครับ
เผื่อว่าใครแบบดูแล้วอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมนักแข่งอยู่ทีมอื่นอะไรอย่างนี้
เหตุการณ์จะแบบงงๆ
อืมอ่ะลอง
อืม
ให้คะแนนเต็ม10ดูหน่อยเอิงให้เท่าไหร่
สำหรับผมเนี่ยเป็นคนให้คะแนนหนังค่อนข้างเนี้ยบ
อ่า
สำหรับ F1 เนี่ยผมให้ 8.5
เออหักหักอะไรมั่ง
นี่คือชอบมากนะแต่ว่าหักเรื่องที่ว่ามันเป็นเรื่องด้วยเราดูหนังแอคชั่นเยอะแล้วเราอินแต่ว่าเรารู้ว่ามันเป็นสูตรสำเร็จซึ่งเราอาจจะอยากได้อะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้
อืม อ่าแบบว้าวกว่านี้
ถ้ามันมีอะไรให้มันแบบเอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเงี้ย
อืม
ก็อาจจะกลายเป็นเก้าเป็นเก้าอะไรก็ว่าไป
อืมพี่
แต่หนังเต็ม10ผมไม่น่ามี
<laughs> เออพี่ก็คล้ายๆเอิงพี่ให้ 8.5เหมือนกันละกัน
อืม
พี่หักตรงแบบเนื้อเรื่องเหมือนกันที่พี่รู้สึกว่าแบบ มันมีบางจุดที่สามารถขยายแล้วก็แบบ ตีปมได้กว่านี้อืม
อืมรู้สึกว่า มันเล่าค่อนข้างไวแต่ผมว่ามันเป็นความไวที่ไม่น่าเกลียดอืม
ใช่ อืม โดยรวมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เราสองคนเนาะแนะนำว่าต้องดูในโรงอย่าไปรอดูในแอปหรือสตรีมมิ่ง
ใช่ครับต้องในโรง IMAX ยิ่งดี
เออ IMAX ยิ่งดีเลยสำหรับใครที่แบบดูแล้วเนาะก็ลองคอมเมนต์รีวิว
IMAX ยิ่งดีเลย
กับพูดคุยกับเราได้ว่าแบบมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับจากแฟน F1 แล้วก็ไม่ใช่แฟน F1 ก็ดูได้
ถูกต้องไนท์เอิงเชียร์ทีมเลย
Red Bull ครับแม็กออกเยอะมาก
<laughs> เออแม็กออกเยอะจริง
<laughs> มีบทพูดด้วย
แล้วก็ออกจากสนามด้วย race ที่แล้ว
โอ้ยพูดโอ้ยแรงแรงมากเมื่อวานเลย
ดราม่ามากๆส่วนพี่ก็เชียร์แมคลาเรน 1-2
โอ้โห
ก็ให้นักแข่งไปตัดแต้มกันเอง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมกับเอิงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> เก่งเกินเก่งเกิน สวัสดีครับ